จะเคยจะกินไอติมไหม อุ๊ยอันนี้อร่อยพี่ตาก
พี่ก็อยากกินอะไรแบบนี้มากกว่าไหม
เออแบบนี้ดีกว่าคนละ
โอ้ยฉันอันเนี้ยโทนี่ชอบมาก
นั้นเดี๋ยวเราซื้อกลับเนาะ
ใช่เพราะมันถั่วมันแน่นที่แคนไทย
แล้วพี่ตาเอาอะไร
เอาคุณได้ไหมคะ
อุ้ยนี่ก็หล่ออันนี้ <laughs> นี่ก็หล่อ
เรนเไม่
นี่ก็น่ากินผู้ชายหล่อ
ก็จะเอาไหมแต่พี่ไม่เอานะ
พี่ตังไม่เอาเหรอ เอาอะไรบ้าง อันเนี้ยก็อร่อยพี่ตากน่าลอง เดี๋ยวจะบอกให้ตัวไหนอันนี้อร่อยเอานี้ด้วยเอานี้ นี่ก็อร่อย แต่พ่อค้าน่ากินมาก
Au revoir, Princesse Sophia. I do a good yet. Passe le bonjour à papa, ok?
ก็เทยอันเนี้ยอร่อย
Florentine, ok, sir?
แต่มันหวานแสบหี่เลยนะ <laughs>
เขาไม่ธรรมดาน่าจะ And can I have this as well?
Pistachio?
One of these and this.
Same bag or different bags?
The same bag.
Same bag.
What is the green one?
Pistachio.
พิตาชิโอ
This pistachio cream, this pistachio and almond.
ดู สิน่ากินมาก
Florentine, yeah.
น่ากินมาก Thank you. Look really nice. Oh, so nice เห็นไหมพี่ตากสวยมาก
Is this Italian?
It's mixed. Italian, French,
Where are you from?
me,
Yeah,
Algeria.
Algeria.
She from Thailand.
You mean he?
You from Thailand. She from Thailand. This area.
There, yeah.
Yeah.
Nice place, nice area.
Lots of Thai people in this area.
แล้วเราจะกินไอติมไหม
ไม่เอาก็เธอจะกินเหรอ
อ่า
เขาบอกว่าเพื่อนถ้าเพื่อนของคนไทยก็เขามีแฟนเป็นคนไทย ไหมอะ <laughs> ดูของนะคะร้านนี้ กรุบกริบ ดูสิ
Only for half four. No salad, no nothing. And your Florentine for your table.
เดี๋ยวเขาก็ต้องพูด
นี่
ดวงแผ่นดินไทย
โหรวงบันดา นไทย เอาเราพาพี่ตักมาซื้อต่อนะคะร้านอร่อย วันรุ่งขึ้น
เออจ่ายเป็นการ์ดได้ใช่ไหมคะ
เขาไม่รับการ
เอาไหมครับมีตู้ ATM ไหมคะ แชมป์เลยพี่จะสั่งนะ
อย่าลืมว่าทอมทำกับข้าวด้วยนะวันนี้นั้นสั่งแต่ที่พี่ตักอยาก
สั่งอะไรเพิ่มทอมจะทำแบบ
สั่งอ่ะ ทอมจะทำบาร์บีคิว
โอเคแค่นั้นนะใช่ไหม
ใช่
ถ้างั้นเอาส้มตำค่ะ หมูย่างไม่ต้องเหรอ
ก็ทอมจะทำบาร์บีคิวอ่ะ
ไม่ก็ไม่ต้องเนาะ
เอา
เอาส้มตำ เอาอันแรกก็ได้ค่ะค่ะ แล้วก็ เอา มัสมั่นค่ะมัสมั่นโตฟูค่ะ เท่านี้ค่ะเท่าไหร่คะ เดี๋ยวจะไปกดตังค์
เพราะว่ากระเทย ติดใจรสชาติร้านนี้ใช่ไหม
ใช่
เสร็จเรียบร้อยแล้วเร็วมาก อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ
แน่ใจนะไม่สั่งพวกไก่กระเทียมอะไร
ไม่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 เดี๋ยวทอมทำ อะไรนะ ปากกระเทย นี่ผัวอยู่ตรงนี้
อ้าวเหรอ ทำไม่ได้
เรียบร้อยค่ะให้หนูช่วยถือไหมพี่ตั๊ก แต่ก่อนน่ะมันมีร้านเบเกอรี่ตรงนี้แล้วมันเจ๊งไปแล้ว
ร้านเนี้ยเหรอ
ใช่เห็นนะ We are close เราน่าจะมาเปิดร้าน ข้างๆกัน ร้านเคปน่ากินกว่าเราน่าจะมาเปิดร้านข้างๆกัน อ๋อออกี้นั่งหน้าที่หนูละ
Oh,
เออยี่อยู่ยี่ แล้วเราเปิดร้านข้างกัน
Mystery sat on your seat.
ร้านเราจะชื่อลุย กลับบ้านแล้ว
I walk past that cafe. Yeah. The one you said, oh, that looks nice, crepe.
Olive.
นี่นะคะ วันนี้อาหารเรามีเต็มเลยเพื่อนๆหลังจากที่กลับมาจากร้าน
Caesar salad.
ไทยเมื่อกี้นะคะ พอดีเชฟทอมก็ ทำ Is Tony here?
แชมป์เปิดประตูให้ตัวนี้หน่อย
Oh, he is here outside.
Yeah.
โอเค เมื่อกี้แวะไปซื้อนะคะ อาหารไทยเพิ่มมีส้มตรงส้มตำนะคะ เพื่อนๆค่ะร้านนี้อร่อยนะคะนุกกี้เนี่ย นุคีนุคีนะคะ วันนี้ก็สลัดแล้วเดี๋ยวเชฟทอมก็ นะ ย่างบาร์บีคิวให้ข้างนอกนะคะ เยอะมากไปดูเลยกัน ginger beer ค่ะ อร่อยมากยี่ห้อนี้ ไอศครีม
Magnum. Put it in the freezer. I want to show you what we got for barbecue. Oh dear.
Got lathes in it.
Yes, chicken, burger, sausage and
There's a job coming up in our place that you love.
sweet corn. Oh yeah.
It's a carpenter's shop.
Mm.
There's only one carpenter in there. He's about to retire.
Oh really?
But they've got everything that you would ever want. All the plant machinery and everything.
Oh, okay.
It's
Oh dear.
got lathes in it.
นี่นะคะ ปิ้งปิ้งย่างย่าง โอกีโอกีโอกี โอกีทำอะไร This one Tom made it for his grandma. น่ากินไหมคะ
อันนี้เป็นอะไร spare rib เป็น rib เหรอ
เอา chicken เนาะ maybe
Hmm?
not spare rib chickens
Chicken.
ไก่
อ๋อไก่เหรอ
มีเบอร์เกอร์ด้วยอย่าลืมนะ เบอร์เกอร์คนละอันกันเถอะ
เบอร์เกอร์พี่จะแน่นไปแน่เลย
เบอร์เกอร์อร่อยกินให้อิ่ม อุตส่าห์มาตั้งไกล
อืมไก่อร่อย ชอบความไก่
ลูกเรานอนเป้ง <laughs> ลูกเรานอนไม่สนอะไรแล้วเว้ย
มาซุป
<laughs> Get some in his mouth though.
ฮะ อ่ะ <laughs>
Got that guy in the telly. He's really good at